ฟูจิครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กินเชื้อราไม่รู้ตัว คุณเคยท้องผูกท้องเสียโดยไม่รู้ตัวไหมครับ นั่นมาจากการกินเชื้อรา ถ้าเราเรียนรู้เพื่อที่จะกินเชื้อราน้อยลงจะดีขนาดไหนครับ ไปดูผลวิจัยกัน
ทุกวันนี้คุณมีโอกาสดื่มเชื้อราเข้าไปในร่างกายแบบนี้ครับ เนื่องจากตู้เย็นของคุณมีเชื้อราอยู่ข้างในครับ
รู้ไหมครับว่าตู้เย็นไม่ทำให้เชื้อราเสียชีวิต เชื้อรายังมีชีวิตอยู่ในตู้เย็นครับ เพียงแต่ว่ามันเติบโตช้าเท่านั้นครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่องน้ำแข็งหรือที่ทำน้ำแข็งแบบนี้ ไม่ได้ทำให้เชื้อราตายได้นะครับ เชื้อรายังมีชีวิตหลงเหลืออยู่ครับ ดังนั้นคุณจะต้องใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์มาเช็ดตู้เย็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นี่เขาเขียนไว้เลยเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ
คำถามคุณรู้วิธีการลดเชื้อราอันตรายในตู้เย็นไหมครับ คุณลองคิดดูคำตอบคืออะไรครับ ติ๊ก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  อันที่หนึ่งคือการเอาวาซาบิมาใส่ลงในจานแล้วไว้ในตู้เย็นครับ จะทำให้เชื้อราเติบโตยากครับ เมื่อเชื้อราเติบโตยากก็จะทำให้เรากินเชื้อราน้อยลงครับ และวิธีที่สองคืออาทิตย์หนึ่งคุณควรที่จะเช็ดตู้เย็นหรือทำความสะอาดตู้เย็น โดยการใช้นี่ครับแอลกอฮอล์เอามาเช็ดตู้เย็นครับ เพราะในตู้เย็นจะมีคราบเชื้อราเกาะตู้เย็นอยู่เรื่อยๆครับหนึ่งอาทิตย์ควรที่จะเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดทำความสะอาดตู้เย็นครับคำถามร่างกายเราสำคัญไหมครับ ทุกคนบอกสำคัญใช่ไหมดังนั้นคุณจะต้องใส่ใจกับร่างกายตัวเองก็คือการนะครับทำความสะอาดตู้เย็นครับเพราะในตู้เย็นจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคและเป็นแหล่งสะสมเชื้อราที่ทำให้เราป่วยได้ครับคุณทำความสะอาดห้อง คุณทำความสะอาดร่างกาย แต่คุณไม่ได้ทำความสะอาดตู้เย็น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อราเข้าร่างกาย หรือเชื้อโรคเข้าร่างกาย ฝากแชร์เรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆชาวไทยหรือคนรักของคุณครับเป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก มีผลวิจัยออกมาแล้ว ตรงนี้เป็นต้นตอของเชื้อโรคทำให้คุณป่วยครับผมจะเอาข้อมูลที่มาจากต่างประเทศมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดให้กดสามปุ่มนะครับ
step ที่หนึ่งครับก็คือการกดติดตาม สองครับกดกำลังติดตาม และอันที่สามก็คือการกดให้เป็นรายการโปรดครับ ถ้ากดสาม step นี้เวลามีโพสต์อะไรนะก็จะมีการเตือนครับ แต่ถ้ากดแค่หนึ่งปุ่มเท่านั้นนะเวลาโพสต์อะไรจะมีการเตือนน้อยครับ
และอีกอันนึงครับวิธีการติดตามใน ไลน์ ครับเวลามีข้อมูลใหม่ๆมีผลวิจัยใหม่จะแจ้งให้กับเพื่อนๆทุกครั้งครับสุขภาพคุณจะสำคัญกว่าบ้านสำคัญกว่ารถยนต์สำคัญกว่าการลงทุนครับบ๊ายบาย